แชมป์จัดไป
จัดไป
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 แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไป
แชมป์จัดไปวันนี้ได้เวลาคืนความสุขสู่คนไทยกับการจัดเต็มของ Army United พร้อมเรื่องราวจัดหนักฮือสุด
ไม่เรียนอะไรเลยเนี่ยนะ
ไม่เรียนเลย
คุมคุมมาเฟีย
ถูกต้อง
คุมผู้มีอำนาจ
ฮาสุด
ซ้อมว่าอย่างเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการแชมป์จัดไป
คุณผู้ชมครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาดีนะฮะ สิบสามนาฬิกามาเจอกับผมนะครับแล้วก็คุณวิวได้นะฮะ
ใช่แล้ว
กับเรื่องที่ฮอตที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องฮอตกีฬาบันเทิงหรืออะไรก็แล้วแต่เราจัดไป
รวมหมดทุกอย่างค่ะ
ใครก็ตามที่อยากจะชมรายการย้อนหลังอ่ะคุณวิวครับ
สามารถชมได้ทาง YouTube นะคะพิมพ์คำว่าแชมป์จัดไปค่ะ C H A M P J U D P A I ค่ะแชมป์จัดไปก็สามารถหาเจอกับพวกเราได้เลยค่ะ
ครับวันนี้เดี๋ยวจะมีแจกอั่งเปาให้กับน้องๆนะครับผมเนี่ยอยากจะออกไปเจอกับน้องๆมากๆเลยทีเดียว
อืม
ไปมอบความสุขนะฮะคือความสุขให้กับน้องๆเขา
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเริ่มช่วงแรกคือช่วง Hot of the Week
ค่ะ
เล่นเรื่องอะไรดี
พี่แชมป์บอกว่ามีเรื่องอะไรเกาหลีกับถั่ววินแตกอะไรมาไม่ใช่เหรอคะสัปดาห์นี้
คือคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆสังคมจะพัฒนาเนี่ยในบางประเทศเขาบอกว่าคนรวยทำอะไรไม่น่าเกลียด
ค่ะ
แต่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเขาบอกว่าคนรวยทำอะไรน่าเกลียดต้องโดนโทษหนักเพราะคุณเป็นตัวอย่างของคนอื่นไงแต่บางสังคมเนี่ยเขาก็บอกว่าหากคุณรวยแล้วความดีของคุณก็ต้องเหมือนเงินในกระเป๋าที่ต้องดีสูงพอๆกันด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมเครื่องบินผมยังไม่เคยมีปัญญาได้นั่งเลยอันนี้เป็นหนึ่งความใฝ่ฝันของผมคือการนั่งเครื่องบิน first class นะฮะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ดังรวยขึ้น first class แต่ติดคุก
เฮ้ยเขาไปทำอะไรอ่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องดูเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับว่าบางครั้งเนี่ยการที่มีเงินเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรถูกไปหมดและผมคิดว่าเป็นตัวอย่างเป็นการ set standard ที่ดีมาก
ค่ะ
ฉะนั้นแปลกไหมฮะคนที่อยู่จุดที่สูงที่สุดต้องเข้าไปสู่จุดที่ต่ำที่สุดเพราะอารมณ์และถั่วจัดไป
เดี๋ยวนี้คนเราใจร้อนตามอากาศ รู้สึกอะไรก็แสดงทันที อย่างเหตุการณ์สุดฮอตเรื่องนี้ แค่เสิร์ฟถั่วผิดก็ตกงานได้ แถมยังต้องติดคุกอีกด้วย นี่คือเรื่องของลูกสาวสายการบินโคเรียนแอร์กับคดีที่ชื่อว่า ถั่ววีนแตก เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคมปีที่แล้ว โชฮยุนอา หรือฮีเตอร์โชเป็นลูกสาวเจ้าของสายการบินโคเรียนแอร์และเธอเองก็มีตำแหน่งเป็นรองประธานสายการบินด้วย ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า ธันวา เธออยู่บนเครื่องบินที่กำลังจะออกจากสนามบินที่นิวยอร์ก ยู เอส เอ เพื่อเดินทางกลับเกาหลี ก่อนจะขึ้นบิน Take Off ก็มีพนักงานมาเสิร์ฟถั่วแมคคาเดเมีย แต่ว่าไม่ได้แกะใส่จานมาให้ เสิร์ฟทั้งถุงเลยทำให้ฮีเตอร์ไม่พอใจมาก ทำร้ายร่างกายใช้หนังสือทุบและบังคับให้คุกเข่าขอโทษ และใช้อำนาจผู้บริหารสั่งให้กัปตันหันหัวเครื่องบินวนกลับไปจอด เพื่อไล่พนักงานคนนี้ลงจากเครื่องทันที ก่อนจะออกเดินทางใหม่อีกครั้งทำให้ถึงเกาหลีช้ากว่ากำหนด ผู้โดยสารบนเครื่องในเที่ยวบินนั้นก็เดือดร้อนไปด้วย การกระทำนี้แม้แต่โชยังโฮ ประธานโคเรียนแอร์พ่อของฮีเตอร์ยังรับไม่ได้ บอกว่าเป็นพฤติกรรมโง่โง่หลังเกิดเหตุและมีข่าวออกมาฮีเตอร์ได้ออกมาขอโทษ พร้อมทั้งลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว และเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาที่ผ่านมา เธอก็ถูกจับไปเรียบร้อย ล่าสุดศาลในกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลี ตัดสินให้ฮีเตอร์โชติดคุก หนึ่ง ปี โดยผู้พิพากษาบอกว่าการเสิร์ฟถั่วผิดวิธีไม่ได้ผิดมาก ถึงขนาดที่จะต้องไล่ลงจากเครื่องเดียวนั้นทันที และการกระทำนี้ยังถือว่าเข้าข่ายก่อกวนการเดินทาง เพราะเครื่องบินเคลื่อนตัวออกจากอาคารแล้ว เท่ากับว่าอยู่ระหว่างการเดินทางแล้วทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เครื่องบินส่วนตัวนะ ก็นั่นแหละฮะ ใครทำอะไรไว้ก็รับผลของการกระทำตัวเองให้ได้ คนเราจะรับแต่ความดีความชอบอย่างเดียวไม่ได้ ต้องกล้ารับผิดด้วย ถึงจะเรียกว่าเป็นคนจริง ดูไว้เป็นบทเรียน ไว้เตือนใจ แต่อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ถ้าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง ก่อนจะทำอะไรลงไป ก็คิดสักนิด ชีวิตจะได้แฮปปี้เหมือนเรา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้นี่น่าสนใจมากนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าถ้าสังคมที่พัฒนาแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใครมีตังค์เยอะแค่ไหนจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย
อืม ค่ะ
หากคุณทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็จะต้องเข้าไป
อยู่ในคุก <chuckles> ต้องพูดนิดนึงพี่แชมป์
รับโทษนะ อะไรครับ
หลายต่อหลายคนนะ เวลาพอถึงวันจันทร์เนี่ยจะรู้สึกแบบ โอ๊ยวันจันทร์อีกแล้วอ่ะขี้เกียจไปทำงาน รถก็ติด คนก็เยอะกว่าจะไปถึงทำงานก็สายอีก
ผมว่าคนคนนั้นเนี่ยนั่งอยู่ไม่ไกลจากผมเท่าไหร่
ใครคะ
เพราะว่าสามารถแสดงบทบาทได้แบบเหมือนมาก
การแสดงที่
ผมว่าเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้คนทุกอย่างสบายขึ้น
<chuckles> ใช
เดี๋ยว่นี้เราขี้เกียจเขียน พิมพ์อีเมล
อืม
แต่ในอดีตเขาส่งจดหมาย
ค่ะ
ในยุคที่อะไรก็ตามมันสบายขึ้นเนี่ยบางครั้งเราจะสบายจนเราลืมไปว่าเราสบายแค่ไหนหากดูรายการแชมป์จะไปวันนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าคุณผู้ชมจะมีพลังและชีวิตของคุณนั้นมันมันไม่แย่
ใช่ สบาย
มันไม่แย่
อืม
ไม่แย่เลยเพราะว่าเรื่องของคุณ
อืม ค่ะ
จะเปลี่ยนโลกของคุณคุณวิวจัดไปซิ
ชายคนนี้นะคะเขาชื่อว่าเจมส์โรเบอร์สันค่ะ เป็นชายชาวอเมริกันนะคะ อายุ ห้าสิบหก ปี
คนนี้นะฮะคนนี้นะฮะที่เราเห็นอยู่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เดินทางออกจากบ้านนะคะ ไปที่โรงงานของเขาที่ทำงานอยู่
อ๋อเป็นหนุ่มโรงงาน
ใช่ แล้วพี่แชมป์ทราบไหมว่าเขาเดินไปทำงานเนี่ย ระยะทางไปกลับเนี่ยทั้งหมด สามสิบสามจุดแปด กิโลเมตร แล้วเขาก็เดินทุกวันนะคะพี่แชมป์ เดินตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ค่ะ
ฮะ
มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงปีนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ตอนนี้ถ้าเกิดรวมๆแล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
คุณบอกว่าผู้ชายคนนี้ที่ผมเห็นอยู่อายุห้าสิบแปด ยี่สิบเจ็ดปีที่ผ่านมา
ที่เขาเดิน
จันทร์ถึงศุกร์ เดินไปกลับไม่ใช่รถเดิน สามสิบสามจุดแปด กิโลเมตร
ใช่แล้วค่ะและ
เฮ้ยจริงดิ
และเจมส์คนนี้นะคะ ก็เริ่มเดินไปทำงานเนี่ย เพราะว่ารถคันเก่าของเขาเนี่ยพัง เออ ถูกต้องค่ะและตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าเงินเนี่ยมี
เออ ฮะ ไม่เยอะ
ไม่มากพอที่จะไปซื้อรถคันใหม่
เดี๋ยวไปซ่อมนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาทำงานนะคะ ได้วันหนึ่งเนี่ย ชั่วโมงละถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะคะ สิบ ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สามร้อย บาท แล้วถ้าเกิด หนึ่งวันเนี่ยทำงาน แปด ชั่วโมง ก็จะได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อวัน
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าถ้าได้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ประมาณ
อืม ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งเดือนนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะมองว่าอันนั้นเยอะถ้าอยู่เมืองไทยนะฮะผมจะบอกคุณผู้ชมง่ายๆเลยครับว่า
อ่า
ห้าหมื่นสี่พัน ในเมืองนอกเนี่ยยากมากผมจำได้เลยครับผมเคยไปสั่งข้าวกะเพราฮะ
เท่าไหร่คะจานเท่าไหร่พี่แชมป์
ไข่ดาวฟองหนึ่งเนี่ยนะครับ
อืม
ประมาณฟองละสี่สิบบาทนะผมจำได้ฮะ
ไข่ดาวฟองหนึ่ง
ไข่ดาวฟองหนึ่งนะครับ
หนูถึงว่าพี่แชมป์เลยทำกับข้าวเองแล้วก็ไฟไหม้ครัวนะคะ ที่เล่ามา
ขอบคุณครับคุณไม่ควรเอาเรื่องวงในผมมาเล่าอย่างนี้นะฮะ
เป็นมุกค่ะ
ผมไม่ใช่มุกครับอันนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะครับปีแรกผมไปเนี่ยผมเห็นราคาไข่ดูอะไรแพงไปหมดผมก็เลยไปทอดไข่นะฮะแล้วก็
<laughs> อืม เนาะ อืม เราก็เลยทำเอง
ด้วยความโง่ส่วนตัวนะครับก็เลยคิดว่าเวลาน้ำมันเดือดเนี่ยน้ำมันมันจะต้องเดือดเหมือนกับน้ำเดือดนะฮะผมก็รอไปประมาณแป๊บหนึ่งแล้วเห็นควันมันก็เริ่มเริ่มให้ขึ้นมาเอ๊ะมันไม่เดือดสักทีก็ใส่อะไรลงไปแล้วก็ปรากฏว่าไฟไหม้พุบขึ้นมานะฮะกลับเข้าเรื่อง
อืม
ห้าหมื่นสี่พัน ต่อเดือนไม่ไม่ถือว่าเยอะนะฮะเขาก็เลยไม่มีรถมายี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะ
ค่ะสำหรับ ใช่แล้วค่ะเพราะรวมๆแล้วเนี่ยทั้งค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟหักลบแล้วเนี่ยก็เหลือแค่แบบว่าไม่เท่าไหร่เอง
เออ
เจมส์นะคะก็เลยตัดสินใจเดินไปทำงานทุกวัน
โอ้โห
ง่ายๆก็คือว่าเวลาทำงานของเขานะคะ ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสี่ทุ่มค่ะ ในหนึ่งวันเนี่ยระยะที่เขาเดินทาง จากที่บ้านเนี่ยไปที่ทำงานเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง
คือใช้เวลาเดินไปมากกว่าเวลาอยู่ที่โรงงานนะฮะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าที่สำคัญนะคะ
ครับ
แล้วก็น่าชื่นชมเจมส์เนี่ยก็คือว่าไม่เคยไปทำงานสายเลยสักวัน ถ้าเกิดหิมะตกก็แต่งตัวหนาๆหน่อย แล้วก็เดินลุยหิมะไปคนเดียวด้วย
เออ
เป็นหนุ่มที่แบบว่ามีความตั้งใจสูงมาก
มุ่งมั่นมากมุ่งมั่นและที่สำคัญคือไม่เคยสาย โอ้นี่ผมอายเลยนะเนี่ยนี่ผมจะเป็นคนใหม่แล้วฮะเห็นเฮียคนนี้แล้วอายเลยฮะผมจะตรงเวลามากขึ้นตอนนี้ในยุคใหม่เขาบอกว่ายอดคนนะตรงเวลาเท่ากับมาห้านาทีก่อน
ใช่ อ
มาตรงเวลาเท่ากับสายเนี่ยนะความตรงเวลาเป็นสิ่งสำคัญวันวาเลนไทน์ต้องคุยเรื่องนี้
ืม เรื่องอะไรคะ
ความสัมพันธ์ครูกับนักเรียน
ทำไมอ่ะครูนักเรียน
อ้าวหลังๆมันมีข่าวเยอะไม่เห็นเหรอว่านอนแลกกงแลกเกรดกันล่าสุดคุณผู้ชมครับที่ญี่ปุ่นเขาบอกเลยนะครับว่า
อ๋อ
บางครั้งเนี่ยคนมาบอกเฮ้ยครูกับนักเรียนเนี่ยมีอะไรกันเขาอุ้ยทุเรศไปคิดอย่างนั้นได้ยังไง
ค่ะ อืม
เราต้องยอมรับนะครับว่าคนทุกคนเนี่ยเป็นมนุษย์มนุษย์เนี่ยย่อมมีอารมณ์ ฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ปัญหาสังคมแต่เวลามันเกิดแล้วคุณจะแก้อย่างไรล่าสุดที่ญี่ปุ่นบอกแล้วนะครับว่าวิธีที่ห้ามอาจารย์กับลูกศิษย์มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะแก้อย่างไรจัดไปง่ายๆครับ ห้ามเล่นแชท
เรื่องนี้ต้องขอชมญี่ปุ่น นอกจากจะเป็นประเทศที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ทั้งด้านเทคโนโลยีและคุณภาพคน ญี่ปุ่นยังใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เสมอ คือหลังๆมานี่จำนวนครูที่ล่วงละเมิดทางเพศนักเรียนในประเทศญี่ปุ่น เพิ่มขึ้นสูงที่สุดในรอบ สามสิบ ปี ทางกระทรวงศึกษา วัฒนธรรม กีฬาและวิทยาศาสตร์สำรวจอย่างจริงจังเลยครับ ก็พบว่าปีที่แล้วจับได้ว่าครูล่วงละเมิดนักเรียนถึง สองร้อยห้า คน และเชื่อหรือไม่ว่าเครื่องมือที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นก็คือแอปพลิเคชันแชทที่เราใช้กันนี่แหละ โดยมีกรณีหนึ่งที่จับได้คือมีโรงเรียนหนึ่งไปแข่งกีฬาสีนอกสถานที่และตอนกลางคืน ครูคนนี้ก็ได้ไลน์ไปหานักเรียนให้ออกมาหาและกระทำชำเรานักเรียนคนนั้น พอเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆ รัฐบาลท้องถิ่นญี่ปุ่นเห็นว่าปล่อยไว้ไม่ได้ ก็เลยออกกฎหมายห้ามครูกับนักเรียนแชทกันเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมแชทอะไรก็ตาม ถ้าจะคุยให้คุยแบบข้อความกลุ่ม หรือเจอกันแบบเห็นหน้าไปเลย เพื่อป้องกันการล่อลวงออกมาข่มขืน
ทั้งเรื่องแชทเรื่องอะไรไม่น่าเชื่อว่าจะทำให้
อันนี้มันน่ากลัวมันน่ากลัว
ล่วงละเมิดทางเพศก็ได้
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นไปได้อย่าไปคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันมันมันเป็นไปได้ทุกอย่างแต่เราจะเราจะป้องกันยังไงควันหลงวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมครับผมขอย้ำนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่ลามกนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะรณรงค์ซะด้วยซ้ำลองดูฮะดูรูปนี้คุณวิวฮะ
ค่ะ
หกสิบบาทได้หนึ่งดอกวงเล็บ
อืม ดอกไม้
กุหลาบ
เออ
ส่วนอีกอันนึงบอกหกสิบบาท
ได้ <chuckles>
ได้สามดอก
อืมค่ะ
อันนี้ต้องอธิบายเลยว่ามองแว็บแรกอาจจะบอกเฮ้ยมุกอะไรวะอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ เป็นสุดยอดวิธีคิดเลยนะผมว่าผมว่าคนคิดนี่สุดยอดมากเพราะดอกกุหลาบเนี่ยให้ไปพรุ่งนี้ก็เหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
และช่วงนี้กุหลาบเนี่ยราคาพุ่งในช่วงของวันวาเลนไทน์แต่การรักจริงๆความรักที่ยิ่งใหญ่คือรักกันโดยสองคน
อืม
ไม่สวย
อืม ค่ะ
แปลว่าอะไรฮะในยุคปัจจุบันมอบดอกกุหลาบและการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้มีการป้องกันเป็นที่มาของโรคติดต่อทางเพศเป็นเอดส์เป็น
เออ ใช่
เอช ไอวี
เด็กท้องก่อนวัยอันควร
ท้องก่อนวัยอันควรพอท้องก่อนวัยอันควรเสร็จนะล่าสุดข่าวก็ไปทิ้งเด็ก
อืม ใช
นะไม่ทิ้งเด็กไม่มีเวลาดูแลเขาลูกก็ขึ้นมาเป็นภาระสำหรับสังคม
่ ใช
ฉะนั้นผ่มว่ามุกนี้ใช้ได้
อืม
ก็อยากให้ดูกันครับว่าถ้าเกิดสมมติรักกันแล้วถ้าเกิดจะมีอะไรกันเนี่ยแล้วมันห้ามกันไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับฉะนั้นน้องๆครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่อันนี้แหละครับแชมป์จัดไปเป็นช่องครอบครัวเรื่องของเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่การที่เราไม่คุยกันเลยแล้วเราไปทำให้ผู้หญิงคนอื่นท้องหรือติดโรคติดโรคอันนั้นน่าอาย
อืม ค่ะ ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่านะฮะ
ค่ะ
ช่วงหน้าครับไปช่วงของกีฬานะเพราะเขาบอกว่าเล่นกีฬายิ่งเยอะทำให้เราไม่หมกมุ่นอันนี้พูดผิดครับคุณผู้ชมครับหมอบอกผมแล้วนะครับว่ายิ่งเล่นกีฬายิ่งคึกคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ
พี่น้องทหารนี่กระแสมาแรงมากและทีม Army United คุณผู้ชมครับผมมีโอกาสไปเจอผู้บังคับบัญชานะฮะผบทบผู้บัญชาการกองทัพบก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ค่ะ
ซึ่งก็ดำรงตำแหน่งเป็นทางด้านของประธานสโมสรด้วยการจะสัมภาษณ์กับทางด้านของพลเอกอุดมเดชนี่
ค่ะ อืม
ถือว่ายากมาก
ใช่ เพราะจะมีการ์ดอยู่รอบตัวเลย
ใช่ครับแล้วปกติท่านจะไม่ค่อยออกงานนะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าจะพาไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองมากที่สุดกับบทสัมภาษณ์สุด
ค่ะ
Exclusive Interview กับพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรช่วงหน้าแชมป์
จัดไป